อยากอยู่แบบนี้ไปนานๆกับชั่วโมงนี้
โรคหัวใจค่ะ
ค่ะ
โรคหัวใจตีบ
หัวใจ หายใจเหนื่อยก็เลยมารักษาหมอก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจ
อ๋อค่ะ
เส้นเลือดตีบค่ะ เลือดหัวใจตีบ
ฉีดสีเนาะ
อ่า
ค่ะ
ฉีดฉีมีสองเส้นค่ะ หมอทำลายให้ไปแล้วเส้นหนึ่งค่ะแล้วเส้นหนึ่งแต่ว่าเพิ่งก่อตัวค่ะหมอบอก
ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวกินยาเข้าไปก็หายหมอบอกว่างั้นค่ะมาจากสระแก้วโรงพยาบาลยุพราชค่ะรถรับส่งรับ
สระแก้ว
ส่งมาแล้วก็ส่งกลับเลยรับ
บริการดี
บริการกลับ
ค่ะ
ก็ขออยากให้ทำใจดีๆไม่ต้องกลัว
ไม่กลัว
เอ่อมาถึงที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวเลย
พยาบาลหมอรักษาดีมาก
พยาบาลหมอทุกคนดีกันหมดนะคะ
I'm still loving you.